แล้วส่วนอาหาร เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง TMR
ครับ
เครื่อง TMR ไอ้ที่ว่า3+1มันเพิ่มมา1คิวจริงๆมัน3คิว แต่มันต่อเพิ่มมาข้างบนนิดนึง เครื่องที่ใช้จะเป็นเครื่องไอ้ <coughs> แทรกเตอร์ธรรมดานี่นะครับ
อ๋อติดกับรถไถ
ครับผมใช้ได้เลย ต่อเพลาเอา
พวกเครื่องแบบนี้ก็จะใช้ระบบ
นี่ครับ
เพลาขับมาจากรถไถเนาะเป็นตัวส่งกำลังมา
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็หมุน
นี่ฝุ่นเยอะหน่อยเพราะว่าใช้งานทุกวัน
ครับ
มันจะมีฝุ่นอย่างนี้
ครับ
นี่ก็เป็นจอบอกน้ำหนักว่า เราใส่เท่าไหร่เท่าไหร่ไป แล้วใส่ฟางเท่านี้ ส่วนนี่ เป็นโรงเก็บอาหาร ประมาณนี้ครับเก็บอาหาร
ครับ
อาหารนี้พวกไอ้ กากปาล์ม ไอ้รำสกัดน้ำมันถั่วเหลืองถั่วอบ ข้าวโพด
ครับ
บด ไอ้รำ นี่คือโซนอาหารวัวขุนที่จัดไว้แล้ว1 2 3อย่างนี้ก็คือจัดไว้แล้วต่อวันวันหนึ่งเราใช้2แถวเพราะวัวขุนเรากินอาหารเช้ากับเย็น
ครับ
นี่ก็คือจัดไว้ง่ายๆอย่างนี้เลย วันหนึ่งก็2วันหนึ่งก็2วันหนึ่งก็2 เช้าเย็นอันนี้ยังไม่ได้ผสมครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็คือแยกเลย อันนี้ก็คือกากปาล์ม ข้าวโพด ถั่วเหลืองถั่วอบ ไอ้รำสกัดน้ำมันรำ แล้วก็แร่ธาตุ ที่วัวต้องการ
ครับ
ยิบยิบย่อยๆใช่ครับเราจะจัดไว้อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราเอาขึ้นรถใส่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นอาหาร ครับ ครับ
แล้วก็ดันไฮดรอลิกให้มันขึ้นไปก็เท ลงในที่ผสม
อ๋อคือเตรียมอาหารไว้
ใช่ครับ
หมอจ๊อบครับผมรบกวนถามนิดนึง อาหารแต่ละอย่างที่ฟาร์มใช้นี่สั่งมาจากไหนครับหมอ
ไปเอาที่ไอ้ ร้านวัตถุดิบอาหารสัตว์
ในสุรินทร์เหรอครับ
ในสุรินทร์ครับได้ทุกที่ครับใครสะดวกที่ไหนก็ ไปเอาในจังหวัดตัวเองได้
อ๋อไปถามเขาดู
ไม่ยาก ครับ
ครับ
ถามมาดู
มีทุกอย่างเหรอหมอพวกอาหารพวก
มีครับมีหมดเลยเพราะว่าเป็นร้านวัตถุดิบอาหาร
ครับ วัวแต่ละชนิดที่เลี้ยงในฟาร์มนี่ อย่างลูกมัน วัวสาวแม่มันหรือวัวขุนนี่อาหารจะแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันแน่นอนครับเดี๋ยวมีสูตรอาหารบอกด้วย
ครับ ครับครับ
ไปดูกันดีกว่า
ครับ ครับตรงนี้เป็นสูตรอาหารนะครับหมอ
ครับผมดูเลย วัวขุนเราจะใช้นี่ประมาณนี้กากปาล์มรำสกัด น้ำมันรำสกัดน้ำมันนะข้าวโพดบดกากถั่วเหลืองถั่วอบรำ
ครับ
เปลือกล้างนี่คือเปลือกมัน
มันสำปะหลัง
ครับผมเปลือกมันสำปะหลังล้าง
ครับ
ก็นี่ตามนี้ผงฟูนิดๆหน่อยๆผงดำนี่คือไอ ไดแคลเซียมฟอสเฟต
ครับ
แร่ธาตุก็พวก พิมิกพวกแร่ธาตุทั่วไป
ครับ
แล้วก็เกลือ
ครับ
สำคัญมาก
ครับ
ไอ ที่ว่า50โล25โล50อย่างเงี้ยก็คือ เรา ให้มันง่ายต่อการจัดการ เราไม่ต้อง แยกถุงเยอะโปรตีนอาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่ว่าเรามาจัดเป็นแถวอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้
ครับ
มันง่ายมันไม่ต้องแบ่งเยอะ
ครับ
กากปาล์มมาถุงละ50โลแล้วก็แบ่งเลย
ครับ
รำสกัดมา50โล จัดสัดส่วนแล้ว ครึ่งหนึ่งก็คือ25โลเพื่อง่ายต่อการจัดการ
ครับ ครับ
ข้าวโพดบดเราใช้ไอ้พลังงานเท่านี้
ครับ
เราก็ใส่ไปเลย50โลเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
กากถั่วเหลืองโปรตีน ถ้าเต็มถุงมัน70โลมันเยอะไป
ครับ
เราแบ่งเหลือแค่35โลถั่วอบมา50โล เราแบ่งได้5ถุง
ครับ
ถุงละ10โล
ครับ
รำมา30เราแบ่งครึ่งหนึ่งเหลือ15โล
ครับ
เปลือกมันล้าง90ถึง120นี่ถุงนี้เราหมักเอง มันจะอยู่ข้างใน หมักเอง มันก็ตกถุงหนึ่ง30ถึง40โล
ครับ
มันก็ได้ประมาณนี้
ครับ
แต่เปลือกมันล้างนี่สวยสวยมีแต่หัวเลย
ครับ ครับ
ผงฟูมา1ถุง แล้วก็ใช้ให้มันกินง่ายขึ้น พวกนี้เหมือนกัน แม่พันธุ์ นับเป็นถุงได้เลยใส่ไปเลย แต่ว่าแม่พันธุ์เนี่ยเราผสมทีละเยอะ เราไม่ได้ผสมทุกวันเหมือนอันนี้
ครับ
เหมือนวัวขุนเราผสมเยอะเราใช้เยอะเราก็เลยใส่เป็นถุงๆไปเลย
ครับ ครับ
มันง่าย วัวน้อยเหมือนกัน ใส่ไปเลย เราคำนวณได้เราคิดอัตราส่วนได้ ข้าวโพดบด3ถุง เราก็ย้อนดูตรงนี้ข้าวโพดบดถุงหนึ่งมัน50โลอย่างนี้
ครับ
ครับ3ถุงก็150เราก็ปรับเอาว่า
อ๋อ
เราไม่ได้ใช้เยอะเราจะผสมทีละน้อยเราก็ลดเอาลดเป็นอัตราส่วนเทียบเอาง่ายๆครับ
ครับครับ ครับ รบกวนถามหมอจ๊อบนิดนึง
ครับผม
อย่างกากปาล์มตัวนี้เนาะก็เป็นกากปาล์ม กากปาล์มน้ำมันเนาะ
ครับ
รำสกัด
ก็รำสกัดน้ำมัน
รำสกัดน้ำมัน
ครับ
ข้าวโพดบดนี่เข้าใจเนาะกากถั่วเหลืองนี่
ก็คือครับ
ถั่วอบนี่ คือ อะไรครับถั่วอบแบบไหนครับ
ถั่วอบมันเดี๋ยวนี้มาดูเดี๋ยวจะได้เข้าใจว่าหน้าตามเป็นแบบไหน
ครับ
ถั่วอบที่แบ่งมาแล้ว นี่ถุงละ10โล หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้กลิ่นมันจะหอมโปรตีนสูง นี่ หอมมากถั่วอบ
อ๋อถั่วอบมันเป็นถั่วลิสงครับหมอ
ไอ้ถั่วน่าจะ ถั่วอะไรเนาะเดี๋ยวนี่ มีกระสอบอยู่มาดูกระสอบแป๊บหนึ่ง
ครับ
ง่ายๆ
คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับหมอ
นี่ลักษณะเนี่ย นี่ถุงมันถั่วอบ
อ๋อนี่เป็นถุงถั่วอบนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ
กระสอบต้นแบบมาอย่างนี้เลยโปรตีนมันจะเท่านี้
ครับ
ไม่น้อยกว่าก็คือไม่น้อยกว่าก็คือร้านเขาจะให้มาเกินอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่โปรตีนที่มันไม่น้อยกว่าก็คือ มันไม่มีทางต่ำกว่านี้แล้ว
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับแล้วอีกอันหนึ่งนะครับหมอที่ผมเห็นนะครับเนาะ
ครับผม
คือ ผงฟูเหรอครับหมอผงฟูคือผงฟูแบบไหนที่ทำอาหารนะครับ
ผงฟู ครับที่ทำอาหารแต่เกรดจะเป็นเกรดอาหารสัตว์ คนกินไม่ได้
อ๋อครับ
จะอยู่นี่ครับอยู่นี่ เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
นี่เลยถ่ายเลย
อันนี้ผงฟูคือ โซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับหมอ
ใช่ครับ
99.9% อ๋ออันนี้ก็เป็นสำหรับวัวควายสัตว์ปีกคืออันนี้ทำสำหรับ
ครับ
สัตว์โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ครับไม่ใช่คือคนเอาไปรับประทานไม่ได้
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับคนละเกรดกัน
อ๋อครับเข้าใจเลยครับหมอ
ไอ้ผงดำ
ผงดำ
มันก็นี่ มานี่
ผงดำแบบไหนครับหมอ คืออยากให้ดูให้ละเอียดนะครับว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
นี่คือนี่ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้
อ๋อแบบนี้ผงดำ
มองดูเลย
ชื่อสามัญหมอมันเป็นข้างถุงแบบไหนครับ
นี่ แคลเซียมฟอสฟอรัส
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมผงดำก็คือแคลเซียมฟอสเฟต
ใช่ครับนี่
ครับ
อัตราส่วนมันประมาณนี้นี่อัตราส่วน
มีอัตราส่วน ฟอสฟอรัส10โอเคครับหมอ
ก็แร่ธาตุจะเป็นอันนี้ นี่ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ แร่ธาตุ
ครับ
เกลือเราใช้เกลือธรรมดาเลยเกลือคนกินได้ ธรรมดาไอโอดีนธรรมดานี่
ครับ อ๋อเกลือเป็นใช้เกลือ
ครับผม
ธรรมดา
ครับผม
ครับ
สำหรับวัวขุนนะครับไอ้ ฟาง เราจะให้ไอ้วันหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า2 โลต่อตัว
ครับ
สำหรับวัวขุนนะครับ ที่ว่าผสม TMR ต้องใช้น้ำ ก็บวกจากอาหารทั้งหมดไปแล้วเราก็บวกตามความเหมาะสม ว่าความชื้นเท่านี้ วัวมันกินดีไหมวันนี้ร้อนฤดูนี้ร้อนฤดูนี้หนาว
ครับ
อาหารแห้งเร็วเกินไปเราดูที่ขี้มันด้วยถ้าขี้มันแห้งเกินไปเราก็ใส่น้ำเพิ่มนิดหน่อย
ครับ
แต่ขี้มันเหลวเกินไปเราก็ลดน้ำเอา
ครับ
เราต้องดูเช็ดเอาด้วยว่าไม่ใช่ว่า ตะบี้ตะบันใส่ไปมันก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไม่งั้นมันจะส่งผลเสียกับวัวอาหารที่ว่าปั่นเสร็จแล้ว เราใช้บุกี้ตวงนี้ นี่ ตวงไปเลยตัวละ2 ตัก
อ๋อคืออาหาร TMR ที่ผสมแล้ว
ต่อมื้อ
ต่อมื้อเวลาเราเอาไปให้วัวกิน
ตักเลย
คือใช้ตัวผงกีตัวนี้ตัก
ตักเอาเลยครับ2 ตัก
ครับกี่ตักครับหมอ
2 ตักต่อตัวครับ
อ๋อ 2ตักครับท่านผู้ชม
ประมาณนี้ครับตักเยอะตักหลวมตักอะไรบ้างเบามือบ้างเราก็ขยับอาหารให้มันกินเอา
ครับ ครับ
เบามือหนักมือบ้างบางข้อก็หนักมือบางข้อก็เบามืองี้เราก็ ค่อยๆมาเกลี่ยกันทีหลังเฉลี่ยกันทีหลัง
ครับ ครับครับเรื่องอาหารสัตว์ก็ โอเคท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับ